TikTok ผมตรวจข่าวเช้านี้ ก็พบว่านายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ร้องแรกแหกกระเชอว่าอาปูไม่ได้รับความยุติธรรม นายกรัฐมนตรีไทยเพิ่งรู้เหรอว่าความอยุติธรรม มันเพิ่งเกิดเมื่ออาปูยิ่งลักษณ์ชินวัตร ถูกศาลปกครองสูงสุดซึ่งเป็นศาลที่มีพระราชบัญญัติจัดตั้ง ให้ใช้หนี้จำนำข้าว10,028 ล้านบาท ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเขียนเองหรือว่าคนเขียนให้ผมก็ไม่รู้ร้องใหญ่เลยครับ ผมปลัดแรมโบ้นายบวชเอกมณฑลชาติสุวรรณ ประธานองค์กรผู้ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐไทยตามรัฐธรรมนูญ 2540 2550 2560 เป็นผู้ร้องเรียนขอความยุติธรรมให้ประชาชนด้วยตนเอง เป็นผู้ร้องเรียนให้ตัวเองได้รับความยุติธรรม ตั้งแต่สมัยนายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี บรรหารชวลิตทักษิณชินวัตรเห็นไหมครับท่านที่เคารพผมมาเก็บหลักฐานไว้หมดนายชวนหลีกภัยนี่ผมเขียนด้วยเลือดของผมนะ ว่าคนสีตีนไก่นี่ไงหลักฐานสมภารคำหวานเอ่ยปากพูดพร่ำส่งเสียงลำพองคันลองคุยคำรู้ใจโจรกรรมแกงไก่ฉันเพลผมก็ได้แต่แช่งชักหักกระดูกจนกระทั่งไอเลขาธิการนายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัยตกเครื่องบินไตโหงไง เพราะมันแกล้งผม แกล้งให้ต้องได้รับโทษ เพราะ เป็นคนนิสัยไม่ดี <laughs> เนี่ยครับท่านที่เคารพมีหมด ทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีผมก็ไปแต่เช้าเลยคิดว่ารู้จักกันตั้งแต่เป็นร้อยตำรวจตรี มันกันทันทีเลยไม่ให้เข้าพบ ผมก็เลยด่าแม่มันหน้าทำเนียบรัฐบาล ว่าพอมึงนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกูมาขอความเป็นธรรมมึงไม่รู้จักแล้วหรือไงไอ้บงกชมณีรินน่ะที่หนีหมายจับ20 ปีอ่ะ ก็มารับแทนแล้วก็มันไม่ได้ทำอะไรให้ผมหรอกรวมทั้งไอ้อดิศรเพียงเกตด้วยเนี่ยได้ข่าวว่านายกทักษิณตั้งให้ดู มันดูโง่ๆไปเอาอัยการที่ร่วมกันสังหารปลัดแรมโบ้ มานั่งเป็นตัวบงการเนี่ยโง่เป็นควาย <laughs> ด็อกเตอร์ปัญญาอ่อน เห็นไหมครับท่านที่เคารพพอคนเราขอความยุติธรรมแล้วมันแค้นนะ มันก็โกรธหาว่าก้าวร้าวรุนแรง ไอ้เพื่อนผมเป็นสสหลายคนมันก็รู้ดีเรื่องที่ผมไม่ได้รับความยุติธรรมถูกปล้นตำแหน่งถูกวิสามัญฆาตกรรมผมไม่ใช่เรื่องส่วนตัวผมก็มาช่วยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลหลังสวนช่วยมานิตสิทธิผลอัยการชี้ไปเลยไอ้ผู้พิพากษาศาลปกครอง5ตัว ทุจริต มันคิดคดทรยศต่อรัฐธรรมนูญเหมือนที่ผมโดนเนี่ยแพ้ชั้นต้นเปรมชัยกนสูตร ผู้พิพากษาสังกับบวยมันบอกว่าองค์กรตรวจสอบอำนาจรัฐ ร้องเรียนไม่สุจริตอุบาท <laughs> ในที่สุดผมสู้ตายเปรมชัยเข้าคุกครั้งที่2แล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันเป็นชัยชนะที่ส.